สวัสดีจ้า เพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ในเด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้ยายบรรในเด้อทุกคน มื้อนี้พาพี่น้องมาสาปลาจ้า มาสาปลา สาปลาอัน สาปลาเนาะ สาแม่ปลา บ่แม่นสายายบรรดอก สาแม่ป้า เพิ่นให้เอารถมาสูบ อันไทเรือนอันยายบรรก็เลยเอารถอีแต๊กน้อยมาสูบให้เพิ่น นี่หลานเขยกำลังอันรื้อผักบุ้งอยู่จ้า รื้อผักบุ้งยังไม่บ่ทันบก ยังบ่บก ยังบ่บกเลย อ่า อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นคุณครู อันนี้ก็เป็นพยาบาล เมียเมียเป็นพยาบาล
โอ้สายยางแตก
ป้าสายมาแตกแห้งแต่บานนี่พ่อใหญ่ไปหาสายมาไหม สายอยู่สายละเท่านี้ สายแตก <laughs> สายพุย
เกี่ยวงอมาจากบาทนั่นน่ะ
เกี่ยวอะไรนะเนี่ย
ไปเอาบ่สันน่ะสิไปเอาให้
ไอ้ยี่หล่าคือว่าถังขึ้นไปแล้วตักน้ำแล้วตั้งมองน้ำน้ำมาปลา
ไปป้านกันนะนะป้าน้อยไปป้านมองหันไว้น้ำไหลลงสาผลไปป้านมองผล
ตั้งไป ไอ้หยามขึ้นมาลงมาหา
มันบ่มีน้ำข้างมันบ่หลายมันสิไปกันไว้หยังข้าง
เอาต้องเอาถังตั้งไปไกลน้ำ
เจ้าเจ้าสิตัดหันมาต่อไหมแม่นบ่
รัดกินไว้
เออตัดถิ่มเลยคันสายมันยาวบ่สัน
เอา
เออเอาลองต่อเบิ่งคันบ่ได้สิอัน เดี๋ยวสิไปเอาเส้นพุ่นมาซั่นน่ะ สายแตก
จับไม่ได้เร็วๆสองคนนั้นน่ะ
โอ้น้องดึงออกมาไม่ทัน
เออ
ว่าจะไม่ลงน้ำก็ได้ลงน้ำเหมือนเดิม
นั่นแหละ ทำให้แน่น ทำให้แน่น
<laughs> ผู้สาปาว่าจะไม่ลงน้ำ <laughs> คาร่ำน้ำบ่
ตาปลาเนี่ยอะไรก็ลงน้ำนะนะ
<laughs>
สักครู่หนึ่ง
ไอ้นั่นเด้ นี่นะกูเอง
พ่อใหญ่กำลังสิต่อสาย
ต้องจับปลา
เออปาดออกเลยซะ
อุ้ยปลาอะไรลูก
ปาดออกโลด อืม มันอัน
เราดึงสายนี้มาเนี่ย
<laughs> พ่อใหญ่ว่าดึงสายนี้มาแหน่พะนะเขาปั้นเอ้ย เอาดึงดึงแห้งๆดึงแห้งๆ <laughs> ได้บ่ลูกได้บ่ ได้บ่ตัววังหัน
เอาปั้นดึงไหนมาเนี่ยดึงตรงนี้
ต้องไปอะไร ต้องเอาน้ำดื่มมาด้วย
แรงๆเลย ดึงไปแรงๆ
แต่นี่มันมันมันร้อน
เออดึงไป
เตรียม
มีอยู่แล้วปลาแต่ว่าสิน้อยสิหลายซั่นน่ะ
ดึงไปให้นาพุ่นเนี่ย พอแล้ว
มีอยู่อัน
บ่มีก็พากัน กี้กินแกงกินเบิดก็ย่างเมียไผเมีย
พี่เรากับยางแค่ไป
เออ แต่ว่าอุ่นท้องอยู่เหี่ยวเห็นปลาเข็งมาหั่นมันต้องงาม
โอ้ยมีแต่สิ่งใหญ่
เออแต่ตัวใหญ่มัน
อัน
มันมาจากนี่เออมีอยู่นั่นเอมันบ่อนอยู่นั่นมีอยู่มีอยู่
มองไม่ขาดมองนี้
ตาสาสาข่อยนั่นมาว่ามีมันก็ยังมีอยู่เพราะว่าแต่นั่นมัน
อืม สาเจ้าก็มีที่ผสม
ง่ายมันเลี้ยวรถเปียงนี้นะ นี่ที่เดียว ง่ายบ่
ง่ายอะ ง่ายก็
ง่ายที่เราเนี่ย
มันก็บ่ยากง่ายก็ได้ก็ดึง
ไว้ลงไปรถ
เข่แค่นี้ลงมานี่
เพราะว่าอยู่หุ่นเนี่ยซื้อ
เออให้กัน
ซื้อซื้อ
ให้ครูเป๋าไปดึงซั่นน่ะดึงดึงง่ายเอา
นี่ง่ายแต่ทอนี่ไว้มานี่ซื่อๆนี่ปลดสายพานออก
มีไว้รถไถ
ได้อวยว่ารถไถ
มันก็อยู่นี่ล่ะนี่อยู่นี่ล่ะนี่มันก็ว่าอยู่พุ่น
ว่าซื้อนั่นเนี่ย
มองเลิกสุดอยู่ไสซั่นน่ะ
ไม่นั่นเนี่ยนั่นนี่ซื้อหมองไม้ใหญ่ๆสวนไม้
มันน่ายามมึงเลยเดี๋ยวนี้
นั่นน่ะหวานหวานนี่นะตะเก้านี่นี่นี่แล้วแม่ยก
โอ้ยอย่าไปหยามอย่าไปหยามที่สิเออโก้ย
เจ้า ว่าน้ำ แม่
เย็นเย็นเย็น
มองซื้อขอนแม่น่ะนะ
โอ้ยมุดน้ำถอดตอนนั้นสาหญ้าเลิกๆแต่กี้
ถ้ามองเลิก
เล่าตึกแล้วเล่าลงมุด
ข้าวเนี่ย
นี่อยู่ที่
เฮ้ย
นั่นน่ะ
มองได้
มองเลิกซื้อนั่นนั่นซื้อปลาบ่อนนั่น
มันบ่เลยลองอยู่
เฮ้ยมองลูกต้น
พ่อใหญ่เล่าลอยน้ำเป็นอยู่
แม่มา ใช้ต้นมะพร้าวเย็น
นั่นดีสวน
วัดข้าวก็ว่านี่
บ่บ่บ่มันซื้อแล้วว่าสิว่ายังซั่นเดี๋ยว ให้เว้ากัน วางมาอันเฮ็ดหน้าอีหน่อย
นี่คนจะมาเก็บปลานี่นี่นี่พระเอกน้อยนี่นาน
บัวโทรศัพท์มัน
มันสูบนี่มันบ่บกนี่พอพญานาคน่ะ สูบนี่บ่บกมันได้ท่อนลงมาพี่
เอาเจ้าย่างเบิ่งแถวใดเลิกก็เดี๋ยวเบิ่งอ่ะ
แสดงว่าน้ำลึก มันท่อนท้องเทีย
เอ้าขุดทหารไม่แม่โคแม่ขุดตะเอา
เทียรอดนี่
โสกันเรื่องอันมองน้ำเลิกน้ำถึง
เลิกอยู่นี่
แสดงว่า
มันบ่ขุดโน่นแม่โค
ง่าย
เอาเอาเจ้าเฮ็ดอย่า เว้าพ่อใหญ่มันสิบ่โบกมือนี่มันสิข้ามก่อน
แสดงว่าซื้อนี่แล้วซั่น
อืมโอเค
ซื้อหมองปลายผักบุ้งนี่เนาะ
อืม
เคมาจักหน่อยก็บ่ได้ย้ายรถเด้ล่ะค่ะมันอยู่แถวนี้
ถอดสายพานมันบ่
บ่ถอดบ่ถอด
คือว่าถอด
ว่าหันสิถอดอยู่อันบ่ถอด จะกำปั้น ถึงกับป้าซะนี่
ร้อยห้าสิบเล่นตกปลาแต่มีปลาสั่งมั้ย
มันบ่มีคมมันบ่เข้า
ใส่ปลา
บรรยากาศเกี่ยวข้าวแล้วก็สิหาปูหาปลา สาปลา
ดีดีดู แอบถุงมือ
ย่านน้ำลงก่อน
แม่พยานมาถึง
สายมีบ่ล่ะบาดสายมัด
นั้นน่าอยู่ผักบุ้งพ่อผักบุ้งครับ
หน่อยเพิ่นว่านั่นได้เนี่ย
โอ้ยบ่ทันแล้วง่ายอยู่จ้ะพี่น้องขอบคุณทุกการติดชมติดตามเด้อขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อ
ทอดข้างบน
เวลาเก็บปลาพู้นล่ะ